จับตาน้ำแข็งขั้วโลกละลาย หนุนระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำกรุงเทพมหานครเสี่ยงจมหายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ลองมาติดตามสถานการณ์กันดูนะครับ เรามาดูสามงานวิจัยโลกที่สามารถชี้ชัดได้ว่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นจะจมบาดาลและหาดทรายพัทยาจะหายไป โดยทุกท่านเชื่อหรือไม่ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นจะจมบาดาลไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรี สุภราทิพย์ได้ยืนยันสามงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดได้ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นจะจมน้ำในอนาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงได้เสนอตั้งเป็นวาระแห่งชาติตัดสินใจเลือกที่จะสร้างแนวป้องกันหรือว่าจะย้ายเมืองหลวง ซึ่งตัวเองมองว่าไม่ต้องการให้ย้ายเมืองหลวง เพราะเมืองมีชีวิตและมีมูลค่าเชิงวัฒนธรรมสูงมาก มั่นใจหาดพัทยาจะหายไปจากสารระบบ ขณะที่ข้อมูลการย้ายเมืองก็เคยเสนอมาหลายยุคหลายสมัย แต่ก็มาจบท้ายที่บิ๊กตู่ให้สภาพัฒน์ศึกษาที่เหมาะสม มีเสนอนครนายกไปถึงโคราช แต่ในที่สุดก็เงียบ โดยเรื่องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะจมบาดาลในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ กลายเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรี ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต และคณะกรรมการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ออกมาเตือนภัยธรรมชาติจากน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่รัฐบาลและหน่วยงานรัฐและประชาชน ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะช่วงแรกต้องรับมือกับฝน หนึ่งร้อย ปีที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นจะมีปริมาณน้ำฝนที่มากขึ้น และเป็นระยะเวลาที่ยาวขึ้น อีกทั้งในระยะอันใกล้นี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สถานการณ์จะเหมือนน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะปริมาณน้ำฝนเท่ากัน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่คนกรุงเทพและปริมณฑลจำได้ไม่ลืม ภาพของสนามบินดอนเมืองที่เต็มไปด้วยปริมาณน้ำมหาศาล และพื้นที่อื่นๆ วิกฤตหนักมาก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรี ท่านได้เน้นย้ำว่า ที่สำคัญและน่าเป็นห่วงก็คือ การติดตามและการศึกษาข้อมูลงานวิจัยระดับโลกที่มีการศึกษากันนั้น ชี้ให้เห็นว่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีความเสี่ยงสูงมากที่จะจมใต้น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปริมาณน้ำฝน น้ำเหนือหลากที่จะเกิดขึ้นในหน้าฝน ขณะที่น้ำทะเลหนุนสูงถาวร ซึ่งใน สามสิบ ปีข้างหน้าจะสูงขึ้นอีก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะงานวิจัยพบว่า กรุงเทพมหานครอยู่ในระดับเจ็ด เสี่ยงน้ำท่วมชายฝั่งเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และข้อมูลยืนยันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเดินทางของภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกในทวีปแอนตาร์กติกา โดยภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่มีขนาดใหญ่ราวสองเท่าของขนาดพื้นที่กรุงเทพมหานครกำลังเคลื่อนที่อย่างไม่หยุดหลังจากลอยอยู่ริมขอบทวีปแอนตาร์กติกาอยู่หลายสัปดาห์ ตอนนี้ภูเขาน้ำแข็งแห่งนี้กำลังลอยด้วยความเร็วอีกครั้ง โดยเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ได้มีข่าวรายงานมาว่า ภูเขาน้ำแข็งที่ชื่อว่า เอ ยี่สิบสาม เอ ได้แตกตัวออกจากแนวชายฝั่งของทวีปแอนตาร์กติกา เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่มันเพิ่งจะเริ่มเคลื่อนที่เมื่อไม่นานมานี้ นับเป็นเวลามากกว่า สามสิบ ปี ที่ภูเขาน้ำแข็งนี้หยุดแน่นิ่งแทบจะในทันที และกลายเป็นเกาะน้ำแข็ง หลังจากแยกตัวออกจากชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกา เพราะส่วนฐานปักลงในโคลน ด้วยความลึกกว่า สามร้อยห้าสิบ เมตรใต้ทะเล ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ภูเขาน้ำแข็งแห่งนี้ มีการละลายตัวอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ที่ภูเขาแห่งนี้ละลายมากพอ จนสามารถลอยตัวขึ้นจากผืนสมุทรและเคลื่อนที่ได้อีกครั้ง โดยในช่วงแรกมันเคลื่อนอย่างช้าๆ ก่อนที่กระแสน้ำในมหาสมุทรและกระแสลมจะพัดพามันขึ้นไปทางทิศเหนือ ที่มีสภาพอากาศและกระแสน้ำที่อุ่นขึ้น โดยตอนนี้ภูเขาน้ำแข็งลูกนี้กำลังเดินทางตามเส้นทางที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าตรอกภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งก้อนน้ำแข็งจากทวีปแอนตาร์กติกาที่มีจำนวนมากก็ลอยผ่านเส้นทางนี้ มันเป็นเส้นทางสู่การทำลาย ซึ่งภูเขาน้ำแข็งอาจจะใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน ก่อนที่จะละลายไปจนหมด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีได้กล่าวว่า ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ทำงานกับคณะทำงานกับ ไอ พี พี ซี คือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเวลาสิบปีแล้ว ผมจึงเห็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ สามงานวิจัยมันชัดมากๆ ว่าน้ำทะเลหนุนสูง ปี สองพันสามสิบ พบว่าชายฝั่งทะเลทั้งหลายก็จะหายไปจนหมด และไม่ใช่พูดกันแบบลอยๆ ผมถึงได้กระตุ้นให้รัฐบาลได้เตรียมรับมือให้พร้อมที่จะป้องกันหรือแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยถึงวิกฤตน้ำท่วม กรุงเทพมหานครจะจมบาดาล และควรย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพออกไปที่ไหนมากมาย แต่ในที่สุดก็เงียบ ไม่มีการดำเนินการต่อ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีบอกว่า นั่นเป็นเพราะประเทศไทยเป็นเช่นนี้ มองว่าสิ่งที่มีการพูดถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า กรุงเทพมหานครจะจมน้ำ เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง ทั้งที่ข้อมูลเหล่านี้ มีการวิจัยกันในระดับโลก เป็นวิทยาศาสตร์ จะพบว่าบริเวณพื้นที่ตรงไหนที่มีความเสี่ยงกันบ้าง และรัฐบาลควรจะตั้งเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ พร้อมกับตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญ มาประเมินกันเลยว่า เราจะมีวิธีป้องกันที่ดีที่สุด ที่ถูกที่สุด และลดผลกระทบด้านความขัดแย้งให้น้อยที่สุด จะทำกันอย่างไร เพราะต้องไม่ลืมว่าเราจะสร้างอะไรก็ตาม จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อน สร้างถนน ก็จะต้องมีการเวนคืนที่ดิน ตรงไหนอย่างไร ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร พวกประมงชายฝั่งจะทำอย่างไร มันต้องใช้เวลาในการศึกษาทั้งสิ้น ไม่ใช่ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนก็ทำได้นะ คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมา ก็ต้องไปศึกษาแนวทางว่า อย่างไรจะดี และเป็นประโยชน์ที่สุด และทั้งหมดนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากภาวะโลกร้อน ที่จะส่งผลต่อน้ำทะเลหนุนสูง ทำให้กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจมบาดาล รวมถึงการผุดพื้นที่ก่อสร้างเมืองหลวงแห่งที่สองตามมา แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า รัฐบาลชุดปัจจุบัน หรือรัฐบาลชุดใหม่ จะเลือกตัดสินใจกันอย่างไร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีได้กล่าวไว้ และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองวิเคราะห์ในหลายๆด้านกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ